สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว YouTube ผู้ติดตามชาว YouTube ผู้ติดตามทาง Facebook นะคะ และท่านผู้ชมทุกคนนะคะมื้อนี้ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า เดือนหก หกสามนะคะเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์นะคะเนาะมื้อนี้เพิ่นก็มีงานอยู่วัด อันบ่งานบ่ใหญ่ดอกค่ะ คนเพิ่นสิมาถวายปัจจัยเนาะค่ะเนาะประมาณ หกเจ็ด คนนี่แหละค่ะ แต่ว่ามีแม่ออกอยู่มีชาวบ้านนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เดือนเพ็ญก็สิมามาอ่า บอกนะคะว่าบอกท่านผู้ติดตามบอกเพื่อนๆในเพจนะคะว่า เดือนเพ็ญเฮ็ดอีหยังแหน่ในมื้อนี้นะคะ ในวันที่ยี่สิบเก้าเดือนหกเอ้ยยี่สิบเก้าเดือนแปดสองห้าหกสามนะคะเนาะมื้อวันเสาร์เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะนะคะอันดับแรกเลยแม่งานนะคะไข่พะโล้ค่ะมื้อนี้เดือนเพ็ญเฮ็ดต้มพะโล้นะคะต้มพะโล้หกสิบหน่วยนะคะสองแผงค่ะ ใส่ไข่เป็ดเฮ็ดนะคะนี่ค่ะแผงละร้อยห้าสิบค่ะ ที่เดือนเพ็ญไปซื้อมานะคะ ตกหน่วยละห้าบาทนะคะเนาะมีไข่พะโล้ค่ะน่ากินปะคะเพื่อนๆคะนี่ค่ะไปทำบุญในมื้อนี้นะคะ ในวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเดือนแปดหกสามนะคะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิมีงานงานบ่ใหญ่ดอกค่ะคล้ายๆผ้าป่าเล็กๆอีหยังสินะเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะเพิ่นสิมาถวายปัจจัยสำหรับอันเฮ็ดไฟเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่ฮู้คือกันว่าสิเท่าใดเนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวค่อยอันเดี๋ยวเดือนเพ็ญค่อยสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เห็นบ่คะไข่พะโล้ไข่เป็ดนะคะ เดือนเพ็ญทำเองค่ะ หุงข้าวนะคะข้าวหุงข้าวห้าโลนะคะ เห็นบ่คะข้าวหม้อใหญ่ค่ะมื้อนี้เห็นบ่คะเพื่อนๆคะมื้อนี้ข้าวหม้อใหญ่นะคะมื้อนี้ข้าวหอมนะคะ ดูสิคะน่ากินมากเลยค่ะ เห็นบ่คะต่อไปค่ะ บักเมาที่เดือนเพ็ญขึ้นเมื่อวานนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะคัดเอาอย่างดีเลยค่ะนี่แหละค่ะนี่แหละคือบักเมานะคะ ที่จะไปเฮ็ดบุญในมื้อนี้ค่ะ ที่ที่บอกเพื่อนๆในอัน YouTube ใน Facebook นะคะ และผู้ติดตามว่าท่านผู้ชมนะคะว่าเนี่ยบักเมาที่จะไปทำบุญที่เดือนเพ็ญปีนมื้อวานนี้แหละค่ะ อันนี้สาเกค่ะ สาเกอันนี้อัน อันมีผู้ใจบุญนะคะส่งมาจากส่งมาให้จากเชียงใหม่นะคะ เพิ่นใจดีใจดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นส่งมาให้กินน้ำพร้อม แล้วก็ส่งมาให้ทำบุญพร้อมนะคะเนาะสาเก สาเกน้ำเชื่อมราดด้วยกะทินะคะโอ้ยแซ่บนะคะบ่เป็นค่อยๆเลยค่ะแซ่บค่ะ เห็นไหมคะเห็นนะคะ เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆขา นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเดือนเพ็ญสิราดกะทิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ราดกะทิจักหน่อยอุ้ย น่าอร่อยนะคะ เพิ่นส่งมาให้จากเชียงใหม่นะคะ ส่งมาให้เลย เพิ่งรู้จักเพิ่นบ่โดนหรอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นใจดีใจดี เพิ่นบอกว่า อันส่งมาให้ซิมเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าเห็นมักทำบุญจังซี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เฮ็ดไปวัดนำเด้อเพิ่นว่าจังซี่ล่ะค่ะ ก็เลยอันสิเฮ็ดไปวัดในมื้อนี้นะคะ เพราะว่ามื้อนี้บ่ต้องใส่ถุงค่ะ มื้อนี้คือใส่หม้อใส่ถาดไปเลยใส่จังซี่เลยค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะ อันนี้ค่ะ นางเอกของเดือนเพ็ญนะคะ บักมอดไข่ค่ะ นี่ค่ะ บักมอดไข่ที่เดือนเพ็ญบ่มไว้นะคะ เพื่อที่ว่าสิไปทำบุญนะคะ เห็นปะคะ น่ากินปะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นปะคะ ขนมหวานนะคะ เห็นปะคะ สาเก สาเกเชื่อมใส่กะทิ ราดด้วยกะทิ แล้วก็บักเม่านะคะ บักเม่า บักเม่า บักเม่าน้อย แสนอร่อยนะคะ เห็นปะคะ เพื่อนๆคะ นี่ค่ะ เด้ ไข่พะโล้ ไข่พะโล้ ไข่เป็ดนะคะ ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่เลยค่ะ เนี่ยไข่เป็ดนี่ค่ะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ <laughs> วันนี้ก็สิแกะอีกเนาะค่ะ หกสิบหน่วยให้ลูกสาวแกะให้นะคะ ก็โดนเติบอยู่ค่ะ ใช้เวลาแกะก็ประมาณ สี่สิบห้านาทีเนาะค่ะเนาะ หุงข้าวอันนี้ค่ะ หุงข้าวมื้อเช้านี่ ตื่นมาตีสี่นะคะ ตอนนี้ก็ตีห้าแล้วค่ะ นี่นะคะ เพิ่งสุกนี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ของที่เตรียมไปทำบุญในมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้คือวันที่ อ่า วันศุกร์ ไอ้วัน วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเดือนแปดหกสามเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณตีห้าครึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ของที่เดือนเพ็ญสิเตรียมไปในมื้อนี้นะคะ นี่แหละค่ะ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าเดือนเพ็ญเตรียมหยังแน่ไปจังหันนี่เสาร์นี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ วันนี้หุงข้าวหม้อใหญ่ แล้วก็นี่แหละค่ะ ตามที่เห็นเนี่ยนะคะ ตามที่เดือนเพ็ญไทยให้เบิ่งนี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ วันนี้ชุดใหญ่แน่อหย่างสินะ ชุดใหญ่มากๆเลยวันนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิมีคนมาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้อง เตรียมไปแน่ เตรียมไปหลายเติบแน่เนาะค่ะเนาะ แต่เพ่งก็คิดว่าซ้ำนี่ก็คงสิเพียงพอแล้วเนาะค่ะ เพราะว่า มันก็เพิ่นก็มาแค่ประมาณเจ็ดคนนะคะ มาจากกรุงเทพนะคะเนาะ เพิ่นสิมาถวายปัจจัย ปัจจัยอันเดินสายไฟของโบสถ์นะคะเนาะ เดี๋ยวเดือนเพ็ญสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โอเคนะคะเนาะ วันที่นี้ก็ คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้นะคะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของเดือนเพ็ญนะคะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ติดตามมาตลอดนะคะ ขอให้ทุกคนในมือวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนแปดหกสามนี้วันศุกร์วันเสาร์นี้ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ จ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อในมืองานเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า